คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าเป็นภาคสามนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด แล้ว เรายังอยู่ที่กิจการอัครทูตบทที่ ยี่สิบ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ที่เมืองโตอัสในวันสะบาโตคริสเตียนก็มาประชุมกันในห้องชั้นบนของพี่น้องท่านหนึ่ง สามัคคีธรรมและหักขนมปังกินกันนะครับ ท่านเปาโลก็เทศนาสั่งสอนยาวไปจนถึงเที่ยงคืน เพราะวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางออกจากเมืองนี้แล้ว ก็ปรากฏว่ามีพี่น้องคนหนึ่งชื่อยุทิกัส นั่งฟังเทศยืดยาวของท่านเปาโลจนง่วงนอนจัดแล้วก็เผลองีบหลับไปนะครับ พอดีเขาก็นั่งอยู่ริมหน้าต่างของห้องชั้นบนนั้น ก็เลยพลัดตกลอยละลิ้วลงมากระแทกพื้น ซึ่งมีความสูงประมาณตึกสามชั้นเลยนะครับ บรรดาพี่น้องก็รีบวิ่งลงไปดูแล้วก็ช่วยกันประคองขึ้นจากพื้นก็ปรากฏว่าตายแล้วไม่หายใจซะแล้วนะครับ ฝ่ายท่านเปาโลก็เดินลงไปชั้นล่าง แล้วก็เข้าไปโอบกอดร่างกายที่เป็นศพนั้น แล้วก็พูดว่า พี่น้องครับไม่ต้องตกใจนะครับ เขายังมีชีวิตอยู่ จากนั้นพวกเขาก็กลับขึ้นไปที่ห้องชั้นบนอีก แล้วก็หักขนมปังกินกันต่อ เพราะอะไรครับ ก็เพราะวันนั้นเป็นวันฉลองเทศกาลปัสกานั่นเอง เปาโลก็วางแผนจะกลับไปเยรูซาเล็มให้ทันเทศกาลนี้ แต่ไปไม่ทันเพราะมาถึงแค่เมืองโตอัสนี้ แต่ก็ได้ใช้โอกาสนี้กินขนมปังกับเพื่อนๆพี่น้องที่เมืองนี้นะครับ พร้อมได้โอกาสเทศนาหนุนใจและเสริมสร้างอย่างเต็มที่แบบโต้รุ่งเลยนะครับ เด็กหนุ่มชื่อยุติกัสก็คงจะร้อนอบอ้าว เพราะพวกเขาจุดตะเกียงกันหลายดวงมากในค่ำคืนนั้น ก็เลยเลือกไปนั่งที่ขอบหน้าต่าง แล้วก็ด้วยความร้อนอบอ้าว และด้วยคำเทศนายาวเหยียดของท่านเปาโล จึงทำให้เขาทนไม่ไหว เผลอหลับไปแล้วก็ตกตึกลงมาตายนะครับ เขาอายุได้ประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ แต่ว่าท่านเปาโลก็ทำให้เขาเป็นขึ้นมาจากความตาย พวกเขานั่งฟังเปาโลเทศต่อไปอีกจนถึงรุ่งเช้า โต้รุ่งเลยนะครับ แล้วก็ค่อยแยกย้ายกันกลับบ้าน เหล่าสาวกก็มาหอบหิ้วเด็กชายคนนั้นที่เป็นขึ้นจากตายแล้วก็พากลับบ้านไปด้วยความชื่นชมยินดีในพระคุณพระเจ้าครับ เรม่าที่ผมได้รับคือ ท่านเปาโลไม่เพียงร้อนรนในการประกาศข่าวประเสริฐ แต่ยังเต็มที่ในการดู ดูแลจิตวิญญาณ เลี้ยงดูจิตวิญญาณของผู้เชื่อใหม่ด้วยนะครับ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนแล้วก็เทศนาโต้รุ่งเลย มีคนฟังเทศจนถึงกับตาย เปาโลก็หยุดแล้วก็ไปทำให้เขาฟื้นจากตาย แล้วก็กลับมาเทศนาต่ออีกนะครับ คริสเตียนที่มาฟังก็ไม่ยอมกลับบ้าน ถ้าเปาโลไม่หยุดพูด พวกเขาก็จะไม่กลับบ้านกัน นี่เป็นบรรยากาศฝ่ายวิญญาณของคริสตจักรในยุคสมัยนั้นนะครับ แตกต่างจากยุคนี้ ยุคนี้ บางคนนั่งฟังศิษยาภิบาลเทศนาแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็หลับแล้วหลับอีก แต่ยุคนั้นเขานั่งฟังกันจนโต้รุ่งเลยนะครับ ต่อมาในข้อ สิบสาม ท่านเปาโลก็มาสมทบกับเพื่อนร่วมพันธกิจมิชชั่นที่เมืองอัสโสด แล้วเดินทางผ่านเมืองต่างๆ จนมาหยุดที่เมืองมิเลทัส แล้วเปาโลก็ให้คนไปเชิญเหล่าผู้ปกครองและศิษยาภิบาลที่คริสตจักรเอเฟซัสมาประชุมร่วมกัน และเปาโลก็กล่าวคำล่ำลาราวกับเป็นการสั่งเสีย ทำนองว่าพี่น้องที่รักผมเองก็ได้รับใช้พระเจ้าด้วยความถ่อมใจมาหลายปีเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหลายครั้งหลายหนจากการต่อต้านข่มเหงของพวกยิวโบราณ ผมเองก็ประกาศในหลายๆเมืองทั้งกับคนยิวและคนกรีกคนต่างชาติให้กลับใจหันมาหาพระเจ้าโดยเชื่อในพระเยซูและบัดนี้ก็สมควรแก่เวลาที่ผมจะกลับไปเยรูซาเล็มแล้วและก็จะกลับไปที่ต้นสังกัดคืออันทิโอก พระวิญญาณก็ได้แจ้งแก่ผมล่วงหน้าไว้แล้วว่าผมจะต้องเจอกับความทุกข์ยากแสนสาหัสในกรุงเยรูซาเล็ม ผมจะต้องถูกขังคุกและถูกข่มเหงอย่างหนัก แต่อย่างไรก็ตามผมถือว่าชีวิตของผมไม่มีคุณค่าใดๆต่อตัวเองแล้ว ขอแค่วิ่งไปให้ถึงหลักชัยและทำภารกิจที่พระเยซูมอบหมายให้ทำจนสำเร็จก็แล้วกันคือภารกิจในการเป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระคุณพระเจ้าให้ได้มากที่สุด บัดนี้ผมรู้ตัวดีว่าอีกไม่นานพวกคุณก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมอีกเลยนะครับ พวกคุณก็จงเฝ้าระวังตัวเองและดูแลฝูงแกะที่อยู่ในการปกครองของพวกคุณเพราะเมื่อผมไปแล้ว มันจะมีฝูงหมาป่าเข้ามากินลูกแกะของพวกคุณหรือแม้แต่ตัวพวกคุณเองก็อาจจะมีบางคนมาสอนผิดสอนเท็จบิดเบือนข่าวประเสริฐเพื่อให้หลงไป ขอให้ระลึกถึงคำพูดของผมที่เคยเตือนพวกคุณด้วยน้ำตามาทั้งกลางวันกลางคืนตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับ บัดนี้ผมขอมอบพวกคุณไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าผมเองไม่ได้มีความโลภอยากได้เงินทองหรือข้าวของใดๆจากใครเลยหลายครั้งผมก็ต้องทำงานหนักหาเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองและคนที่อยู่กับผมก็ได้รับการเลี้ยงดูด้วยทุกอย่างที่ผมทำไปก็เพื่อแสดงให้พวกคุณเห็นว่า โดยการทำงานหนักเช่นนี้คือเราต้องช่วยคนที่อ่อนแอกว่าเสมอและระลึกถึงถ้อยคำของพระเยซูที่กล่าวไว้ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เมื่อท่านเปาโลพูดปราศัยล่ำลาจนจบแล้วพวกสาวกในที่ประชุมก็ต่างร้องไห้อาลัยอาวรณ์และเข้ามาสวมกอดและจูบอำลาเปาโลนะครับสิ่งที่ทำให้พวกเขาโศกเศร้าที่สุดคือที่ท่านเปาโลกล่าวว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าเปาโลอีกเลย เมื่อเขาไปถึงเยรูซาเล็ม จากนั้นพวกเขาก็พากันมาส่งเปาโลที่ท่าเรือนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประเด็นที่สองของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ว่ามีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณอยากจะบอกคุณครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับในเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือ ประการแรกในคำร่ำลาอย่างอาลัยอาวรณ์ของท่านเปาโลต่อพี่น้องคริสเตียน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เชื่อที่เป็นระดับผู้นำของคริสตจักรเครือข่ายบ้านต่างๆ ที่เขาได้ก่อตั้งในหลายๆเมืองนะครับ เขาก็ได้แบ่งปันความทุกข์ยากลำบากในการรับใช้เป็นมิชชันนารีของเขา บางครั้งจะต้องหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง บางครั้งก็ต้องติดคุก ถูกข่มเหงทำร้ายสารพัด เขาหว่านข่าวประเสริฐด้วยความถ่อมตนและด้วยน้ำตา แต่ก็ไม่เคยท้อถอยหรือล้มเลิก ไม่เคยยอมแพ้กับอุปสรรคหรือปัญหาใดๆ เพราะเหตุใดเขาจึงอดทนได้ขนาดนี้ เรมาที่ผมได้รับการหนุนใจและเสริมสร้างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ ในเส้นทางการเป็นผู้รับใช้พระเจ้านั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ มันอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาขัดขวางเป็นระยะ บางครั้งก็ต้องเจ็บปวดและสูญเสีย แต่อุปสรรคหรือปัญหาที่เผชิญจะเป็นอุปกรณ์ที่จะดึงเราให้เข้าใกล้ชิดพระเจ้า และได้รับพระคุณพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตเข้มแข็งในความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์มากขึ้นในทุกๆวัน ดังนั้น เป็นคริสเตียนจะต้องไม่โลกสวยเกินไปนะครับ ต้องไม่คิดว่าจะได้มีชีวิตสะดวกสบายไปตลอดชาติ เราจะต้องตระหนักเสมอว่าอาจจะมีบางครั้งที่จะต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบาก แต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราไม่เคยทอดทิ้งเรา เมื่อเราอธิษฐาน พระองค์จะฟังเราด้วยความรักความเมตตาเสมอ และพร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือเราให้ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้ เราควรจะมีทัศนคติแบบท่านเปาโลคือไม่กลัวต่อความทุกข์ยากลำบากใดๆ โดยมีความเชื่อวางใจที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเราว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเสมอและจะนำพาเราเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จตามนิมิตเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอะไร เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ไร้ขีดจำกัด ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าแห่งจักรวาลของเรานะครับ ทัศนคติแบบนี้ของท่านเปาโลจึงทำให้ท่านเดินหน้ารับใช้พระเจ้าได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีวันยอมแพ้หรือล้มเลิกง่ายๆ พี่น้องที่รักถ้าคุณฝึกฝนรับใช้พระเจ้าไปนานๆ คุณก็จะมีจิตวิญญาณมีสปิริตที่แข็งแกร่งแบบท่านเปาโล และจิตวิญญาณที่เข้มแข็งเติบโตนี้จะช่วยคุณได้มากเลยเมื่อคุณเผชิญหน้ากับอุปสรรคอุปสรรคปัญหาทุกอย่างในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดสนขาดแคลนปัญหาหนี้สิน ปัญหาในธุรกิจการงาน หรือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆ คุณจะก้าวผ่านไปได้หมด เพราะถ้าคุณได้รับการฝึกฝนรับใช้พระเจ้าแล้ว คุณจะสนิทสนมกับพระองค์จนไม่มีความหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาใดๆในชีวิตเลย นี่คือข้อดีของการฝึกฝนรับใช้พระเจ้านะครับ ดังนั้นบางครั้งอยากเอาแต่อธิษฐานขอให้พระเจ้านำปัญหาออกไป แต่ ขอหนุนใจให้อธิษฐานขอพระเจ้าเสริมสร้างคุณให้มีจิตวิญญาณเติบโตเข้มแข็ง มีสปิริตที่ มั่นคงในการที่จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ ถ้าคุณขอแบบนี้คุณจะกลายเป็นคริสเตียนที่มีชีวิตที่เกิดผลมากในทุกด้าน และเป็นไปตามแผนของพระเจ้านะครับ ประการที่สองท่านเปาโลมองเห็นคุณค่าและความสำคัญของข่าวประเสริฐสูงสุดในชีวิตของท่านเลยนะครับ สูงยิ่งกว่าเงินทองลาภยศสรรเสริญใดๆ ที่เขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในอดีตเขาเคยเป็นคนบาปหนาสาหัสมาก่อน เขาเคยไล่จับคริสเตียนไปขังคุกและทรมานอย่างสาหัสบางคนก็ถึงตาย ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกหลายครอบครัว นี่คือบาปที่ฟ้องผิดในใจของท่านเปาโลมาตลอดเวลา จนกระทั่งเขาได้มาเผชิญหน้ากับพระเยซูและได้รับการอภัยโทษบาปหนาสาหัสนี้ การตายที่กางเขนอย่างทรมานของพระเยซูได้แลกเปลี่ยนรับเอาโทษหนักของเขาไปหมดสิ้น ทำให้เขาไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษในบึงไฟนรก ซึ่งเขาไม่มีวันที่จะล้างบาปนี้ได้ด้วยตัวเขาเอง แต่โดยพระคุณพระเจ้าที่มาทางนั้นทางเดียว คือทางพระเยซู จึงทำให้เขาได้รับความรอดจากโทษของบาป ทำให้เขากลายเป็นคนชอบธรรม ความรู้สึกฟ้องผิดได้หายไป เพราะพระโลหิตที่บริสุทธิ์ของพระเยซูได้หลั่งออกมาเพื่อเขาบนกางเขน นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเปาโลและเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไปในการประกาศข่าวดีที่สุดแก่ทุกคนที่เขาได้พบเจอนะครับ ถึงแม้เขาจะปรับเปลี่ยนวิธีพูดให้เหมาะสมกับบริบทชีวิตของผู้ฟังในแต่ละเมืองแต่ละแห่งที่เขาได้ผ่านไป แต่ใจความหลักนั้นไม่เคยเปลี่ยนคือ การประกาศให้หันหลังให้กับความบาปและหันหน้าไป รับความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อวางใจในพระองค์ พี่น้องที่รักคริสเตียนเราควรจะพร้อมที่จะบอกกับคนอื่นๆถึงความเชื่อของเราที่เราได้รับพระพรที่เราได้รับเปล่าๆฟรีๆมันมีคุณค่าสูงสุดมากพอที่เราจะยอมอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับท่านเปาโลนะครับ คนที่สำนึกในพระคุณความรักสำนึกในคุณค่าความสำคัญของพระโลหิตบริสุทธิ์ของพระเยซู จึงจะมีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นและอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากได้แบบท่านเปาโลนะครับ ประการที่สามพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เปิดเผยสำแดงให้ท่านเปาโลเห็นว่าอนาคตที่เยรูซาเล็มก็ไม่ได้สนุกสนานหรือสวยหรูอะไร แต่เขาจะต้องทนทุกข์เพราะว่าจะถูกขังคุกอย่างทรมาน แต่ทั้งๆที่เปาโลรู้เขาก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำภารกิจของพระเจ้าให้สำเร็จนะครับ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยให้เขารู้ล่วงหน้า ก็เพื่อให้เขาได้มีโอกาสตัดสินใจ นี่คือพระลักษณะของพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ได้บังคับจิตใจคุณให้จะต้องทนทุกข์เพื่อพระองค์ พระองค์จะบอกให้คุณรู้ล่วงหน้าเพื่อให้คุณตัดสินใจนะครับ คุณเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ แต่ท่านเปาโลเลือกที่จะทำ เพราะว่าอะไร ก็เพราะเขาเติบโตถึงจุดที่ยอมสละทุกสิ่งได้แล้ว ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะทำให้คุณเจ็บปวดนะครับ ถ้าคุณยังเติบโตไม่ถึงจุดที่จะรับได้ พระองค์ก็จะไม่ใช้คุณเกินกว่าที่คุณจะทนได้นะครับ แต่สำหรับมิชชันนารีเปาโลจิตวิญญาณของเขาเติบโตเต็มที่ในพระคริสต์แล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะยอมทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ และการตัดสินใจอย่างกล้าหาญเช่นนี้ของเขา มันก็เป็นการหนุนจิตชูใจและเสริมสร้างพี่น้องในระดับผู้นำทั้งหลายของคริสตจักรเครือข่ายบ้านในเอเฟซัสให้เติบโตเข้มแข็งตามเขาไปด้วยนะครับ ประการที่สี่ท่านเปาโลล่ำลาพี่น้องด้วยน้ำตา เปาโลรักและห่วงใยพวกเขาถึงกับร้องไห้อธิษฐานเผื่อพวกเขาเสมอนะครับเขาไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญกับความทุกข์ยากของตัวเองแต่ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้อง ที่เขาได้หนุนใจและเสริมสร้างมาโดยตลอดนะครับ ส่วนบรรดาพี่น้องก็ตอบสนองความรักของเปาโลเช่นกัน ด้วยการรักและเป็นห่วงเปาโลนะครับ นี่ก็เป็นแบบอย่างความสัมพันธ์ที่งดงดงามของการสามัคคีธรรมในชุมชนของพระคริสต์ พวกเขาอธิษฐานด้วยกันหนุนจิตชูใจกันและคอยที่จะ support ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระกันและกัน ลักษณะการอยู่ร่วมกันแบบนี้เป็นเรื่องที่หาได้ยากมากในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันของยุคนี้และยุคนี้เป็นสังคมของทุนนิยม ซึ่งเต็มไปด้วยค่านิยมแบบชาวโลกที่เห็นคุณค่าของวัตถุนะครับเป็นวัตถุนิยมแต่ สังคมคริสเตียนแท้ในยุคสมัยนั้นเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้า และมันทำให้ทุกคนต่างก็มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเหมือนเหมือนกันจึงไม่มีความเห็นแก่ตัวมีแต่ความรักปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน พี่น้องที่รักถ้าคริสตจักรในประเทศไทยมีลักษณะที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าแบบนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดชาวพุทธให้หันมาหาพระเยซูกันได้มากมายเลยนะครับ ประการที่ห้าท่านเปาโลกล่าวว่าให้ระลึกนึกถึงคำพูดของพระเยซูที่พระองค์กล่าวไว้ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ คำพูดของพระเยซูคำนี้ไม่มีบันทึกในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มนะครับ ท่านเปาโลคงจะได้ยินจากอัครทูตบางคนที่ ได้ยกมา พูดให้ท่านได้ยินแล้วท่านก็เอามากล่าวในที่นี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ใช่พยายามกอบโกยทุกสิ่งเข้าหาตัว ความสุขจากวัตถุสิ่งของภายนอกมันก็ช่วยให้คนมีความสุขเพียงชั่วคราวนะครับแต่ว่ามันในทางกลับกันคือถ้าคุณแบ่งปันทุกสิ่งที่คุณมีออกไปให้แก่คนอื่นมันกลับจะทำให้คุณได้มีความสุขแท้ ถ้าคุณไม่มีมากพอที่จะแบ่งปันก็ขอแนะนำให้อธิษฐานเผื่อปัญหาของคนอื่นไปให้ได้มากที่สุดแล้วพระเจ้าก็จะประทานประทานสิ่งจำเป็นมาที่คุณเพื่อให้คุณสามารถจะเป็นพระพรให้แก่คนที่คุณอธิษฐานเผื่อเขาได้แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมด้วยความสุขความชื่นชมยินดีที่ได้เป็นท่อพระพรของพระเจ้าไปสู่คนที่ทุกข์ยากลำบากได้นะครับ ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่ในการเป็นคริสเตียนของผมผมก็พบว่ายิ่งผมอธิษฐานเผื่อคนที่ทุกข์ยากลำบาก มากเท่าไหร่พระเจ้ายิ่งอวยพรผมมากเท่านั้นเพื่อให้ผม มีพระพรไปช่วยเหลือเขานะครับ นี่คือเคล็ดลับของคริสเตียนเรานะครับอย่ามัวแต่อธิษฐานเผื่อปัญหาของตัวเองให้คุณมองรอบๆตัวและอธิษฐานเผื่อปัญหาของคนอื่นแล้ว คุณจะได้รับอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพระเจ้าจะใช้คุณไปเป็นพระพรให้แก่คนอื่นได้นะครับ วิธีที่ผมใช้คือผมเองก็จะจินตนาการสร้างภาพขึ้นในใจ เวลาผมอธิษฐานผมจะไม่ได้ใช้คำพูดเท่าไหร่นะครับ แต่จะจินตนาการสร้างภาพให้เห็นถึงการได้แจกจ่ายแบ่งปันออกไปช่วยเหลือคนอื่น ตื่นเช้ามาผมก็จะนึกภาพคล้ายๆเห็นภาพของในหลวงรเก้าที่พระองค์ได้เดินทางไปช่วยเหลือชาวไทยในชนบท แปดหมื่น กว่าชุมชนทั่วไทย แล้วผมก็นึกภาพว่าผมกับทีมพันธกิจ Big Miracle ก็กำลังทำแบบเดียวกับในหลวงรเก้า ไม่เพียงช่วยชาวบ้านแก้ปัญหาความยากจนเท่านั้น แต่ยังแจกจ่ายแบ่งปันข่าวประเสริฐให้ชาวไทยได้รับความรอดอีกด้วย มองเห็นภาพมีคริสตจักรบ้านเกิดขึ้นในทุกๆชุมชนทั่วประเทศไทย และลิงก์เชื่อมโยงถึงกันเป็นเครือข่ายคริสตจักรบ้าน ทุกๆเช้าเมื่อลืมตาขึ้นผมก็จะนึกถึงภาพนี้นะครับ ด้วยใจอธิษฐานเสมอและมันก็ทำให้ผมมีความสุขไปตลอดทั้งวันเลยล่ะครับ เพราะการมีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกที่จะเป็นผู้ให้ มันทำให้ผมมีความสุขมากยิ่งกว่าการเอาแต่อธิษฐานที่จะเป็นฝ่ายรับนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณคิดแต่จะเป็นฝ่ายให้อธิษฐานขอเพื่อผู้อื่น ขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในแผ่นดินโลก ขอให้โลกเราเต็มเปี่ยมด้วยความรักและสันติสุขของพระเจ้า พระองค์ก็จะส่งทรัพยากรล้นหลามมาที่คุณ เพื่อให้คุณนำพรของพระองค์ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อธิษฐานด้วยความจริงใจและด้วยความรักความห่วงใยผู้คนอย่างแท้จริง ด้วยความรักเช่นนี้ มันจะทำให้ความรักของพระเจ้าหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการอธิษฐานขอเพื่อตัวเองมากมายหลายเท่าเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ในข้อ แปดถึงสิบห้า คุณหมอลูกาบันทึกต่อไปว่า ท่านเปาโลก็ออกเดินทางกับเพื่อนๆผู้รับใช้มาถึงเมืองซีซาริยา และก็เข้าไปพักอาศัยที่บ้านของฟิลิปเป็นการชั่วคราว ฟิลิปคนนี้เป็นมัคคนายกหนึ่งในเจ็ดคนนะครับ ที่เคยประกาศกับขันทีเอธิโอเปียจำได้ไหมครับ ตอนนี้เขาก็มาปักหลักมีครอบครัวอยู่ที่เมืองซีซาริยา แล้วก็มีลูกสาวสี่คนนะครับ ลูกสาวของเขาสี่คนก็รับใช้พระเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะด้วยนะครับ ข่าวประเสริฐก็กระจายไปทั่วแคว้นซีซาริยาก็เพราะฟิลิปคนนี้นะครับ และก็ปรากฏว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งชื่ออากับบัส เขามาหาเปาโลแล้วกล่าวคำพยากรณ์ว่าท่านเปาโลจะถูกชาวยิวในเยรูซาเล็มจับมัดและส่งมอบตัวให้ทหารโรมัน เมื่อเพื่อนๆพี่น้องได้ยินเช่นนี้ ก็พากันร้องไห้อ้อนวอนและพูดยับยั้งไม่ให้เปาโลเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็ม แต่ท่านเปาโลก็ยืนกรานจะไปให้ได้ แม้จะต้องตายก็ยอม พวกเขาจึงได้แต่อธิษฐานเผื่อและก็ฝากไว้กับพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประเด็นที่สองในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ว่า เหตุใดท่านเปาโลจึงไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจที่จะไปเยรูซาเล็มครับ แม้จะได้ยินผู้เผยพระวจนะอากาปัสมาเตือนว่าเขาจะถูกชาวยิวข่มเหงและถูกจับตัวส่งมอบให้ทหารโรมัน ตรงนี้มีเรม่าอะไรที่พระเจ้าอยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ ผู้เผยพระวจนะอากาปัสคนนี้เคยเผยไว้ว่าเมื่อสิบห้าปีก่อนคุณจำได้ไหมครับว่าเขาพูดว่าจะเกิดการกันดารอาหารไปทั่วเยรูซาเล็ม ยังจำได้ไหมครับ อยู่ในกิจการบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มาคราวนี้เขาก็มาเผยพระวจนะถึงอนาคตของท่านเปาโล จุดประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะยับยั้งการเดินทางไปเยรูซาเล็มของเปาโลนะครับ เพราะอะไรครับ แต่แผนการของพระเจ้านั้นก็มีจุดประสงค์เพื่อจะให้บรรดาเพื่อนๆของเปาโลได้รับรู้ล่วงหน้าถึงอนาคตของเปาโลนะครับ แต่พวกเขาไม่เข้าใจจึงพยายามเหนี่ยวรั้งไม่ให้เปาโลไปเยรูซาเล็ม เหตุการณ์นี้คล้ายๆกับตอนที่พระเยซูกล่าวกับสาวกสิบสองคนว่าพระองค์จะถูกจับไปตรึงกางเขนตายอย่างทรมาน และเปโตรก็พูดยับยั้งไว้ คือพระวิญญาณต้องการให้สาวกสิบสองคนรับรู้อนาคตของพระเยซูไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่เพื่อจะให้ยับยั้ง แต่เพื่อจะได้เตรียมตัวเตรียมใจและจะได้ไม่ต้องตกในการทดลองนะครับ มันคล้ายๆเหตุการณ์ตอนนี้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เพื่อนๆเปาโลจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เมื่อเปาโลถูกจับนะครับ จะได้ไม่ตื่นตกใจกันไปหมด การเผยพระวจนะเป็นการพยากรณ์ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นของประทานชนิดหนึ่งที่คริสตจักรควรจะมีนะครับ ถ้าคริสตจักรคุณไม่มีก็ให้อธิษฐานขอพระเจ้าส่งคนที่มีของประทานนี้มาร่วมนิมิตรับใช้ในคริสตจักรของคุณนะครับ เพราะการหยั่งรู้อนาคตล่วงหน้าก็จะช่วยให้คริสเตียนสามารถเตรียมตัวเตรียมใจเผชิญหน้ากับสถานการณ์ในอนาคตได้ แต่ไม่ใช่ให้เราหวาดกลัววิตกกังวลเคร่งเครียดนะครับ แต่เพื่อให้เราจะได้วางแผนรับมือต่างหาก จะได้ไม่ตกอกตกใจเกินไปเมื่อเหตุการณ์นั้นมาถึง บางครั้งมันก็ มีเรื่องดีๆนะครับ ไม่ใช่มีแต่เรื่องร้ายๆ ตัวอย่างเช่นการพยากรณ์ถึงการมาบังเกิดของพระเมสสิยาก็เป็นเรื่องดีนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องเชื่อวางใจพระเจ้าเสมอไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเกิดขึ้นในอนาคต แล้วชีวิตเราจึงเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข ไม่เคร่งเครียดซึมเศร้าวิตกกังวลนะครับ ถ้าคุณทำให้ความเชื่อวางใจในพระเจ้าดำดิ่งฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณแล้วล่ะก็ มันก็จะไม่มีอะไรมาทำให้คุณหวาดกลัววิตกกังวลเลยนะครับ โดยเฉพาะในปลายยุคสุดท้ายนี้ ซึ่งมีทั้งภัยพิบัติ มีทั้งโรคระบาดใหญ่ มีทั้งสงครามนิวเคลียร์และการกันดารอาหาร จำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อวางใจพระเจ้าที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกมากๆเลยนะครับ จะทำได้อย่างไรก็ขอแนะนำให้ค้นหารับฟังได้จากคลิปต่างๆในซีรีส์วิธีใช้จิตใต้สำนึกเชื่อมต่อกับพระเจ้าเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมทำแชร์เอาไว้แล้วค้นหาได้จาก เพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใด มีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ และจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร เพื่อให้ชีวิตของคุณเกิดผลมาก และเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นที่หนุนจิตชูใจและเสริมสร้างพี่น้องท่านอื่นๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร